มาดูกันว่าสาวๆที่นี่ถ้าเจอแบบเนี้ยพอทนหรือพอเลย สเปคโดนใจแต่ลืมคนเก่าไม่ได้
พอทนค่ะ
เฮ้ย พอทนนี่
ก็สเปคโดนใจแล้วไง
เออ ใจกว้างอยู่นะ
พอทนค่ะ
เฮ้ย พอทนเหรอ ให้เวลาเขาได้ใช่ไหม หมาแก่อบอุ่นแต่บ้างาน
พอเลยค่ะ
อ่าพอเลยนะ ไม่ได้เนาะ
ชอบคนมีเวลาให้
นี่ เออ
พอทนค่ะ
เฮ้ย พอทนนะ ใช่ไหมเพื่อครอบครัวของเรา
สร้างอนาคตด้วยกัน
สร้างอนาคตด้วยกัน กูพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ตรงสเปคสุดๆ แต่เพื่อนไม่ชอบ
อืม พอทนค่ะ
เฮ้ย
เราอาจจะทำให้เพื่อนเราชอบคนนี้ได้ในสักวันหนึ่ง
ใช่ไหม
พอทนค่ะ
เออ
ไม่สนใจเพื่อนค่ะ
เออ ได้ยินเปล่า เพื่อนอะพอเลย <laughs> นี่อยู่ทั้งแก๊งเลยนะ เขารู้กันหมดแล้วนะ เออ ไม่สนเว้ย <laughs> คมเข้มกล้ามแน่นแต่พ่อแม่ไม่ชอบอะ
พอเลยค่ะ ไม่ได้ชอบคมเข้มขนาดนั้นอยู่แล้วใช่
อ่างั้นตี๋ขาวแต่พ่อแม่ไม่ชอบเหมือนกัน
ก็ได้อยู่ เชื่อว่าแบบเราชอบใครพ่อแม่เราก็จะชอบคนนั้นได้
เออ อ๋อ นี่ เชื่ออย่างนี้นะ <laughs> อ๋อ
พอทนค่ะ
โอเค
ไม่ได้คบกับพ่อแม่เขาค่ะ
อุ้ย อุ้ย ไม่พ่อแม่เราพ่อแม่เรา
พ่อแม่เราไม่เป็นไรค่ะ
เคลียร์กันได้แน่นอน โอเค <laughs> หนุ่มแว่น taste ดี แต่เบียวอนิเมะ
เบียวหนักไหมคะ
เอาว่าหนักแล้วกัน feel แบบว่าเอ้ย นี่เราลืมปิดโทรศัพท์ในโรงหนังนี่นะ โอเค เราปิดแล้ว
อันนี้พอเลย พอเลย ไม่เอา
พอทนค่ะ พอทน พอทน
อ่า เราเราดูอนิเมะไหม
ไม่ได้ดูค่ะ แต่ว่าดูด้วยได้
แต่ อ่า พอเบียวด้วยกันได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกหน่อย